โอเคครับถึงแล้ว เขาจัดกันตรงไหนวะหาไม่เจอเลยนะเนี่ย ตามหาของชอบกันสักหน่อยนะครับวันนี้ก็ ยังหาไม่เจอว่าเขาจัดกันตรงไหนปกติมันจะมีลานกิจกรรมอยู่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนที่จัดหรือเปล่า มาแฟชั่นก็ต้องมาถ่ายกับรถไฟนะครับนี่สวัสดีครับ มาแฟชั่นก็ต้องมาถ่ายกับรถไฟนะ ไม่พลาดจุดสำคัญเอ้ยเขาจัดงานกันตรงไหนเรายังหาไม่เจอเลยอ่ะเดินกันต่อไป เจอแล้วนะครับมาอยู่มุมนี้เองอะโถเจอจนได้ ไอ้เราก็เดินหาตั้งนานนี่ อยู่ตรงนี้เอง นะครับประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวไปดูกัน กำลังสนุกกันเลย นี่ วิดวิววิดวิว สนุกสนานนะครับประมาณนี้เลยใครบอกว่าเป็นของเด็กเล่นเข้าใจสมัยนะผู้ใหญ่ล้วนๆเลยนะครับ <laughs> มันจริงๆ แล้ววันนี้พี่มอสเล่นไหมไม่ได้เล่นนะครับมาดูเฉยๆนะ มาดูเฉยๆสุดยอดไปเลย โอ้โห โอ้ย งานทามิยะนะครับ Go to Japan นะครับ 2023 ก็วันนี้ก็จัดที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับแข่งรถทามิยะนะครับ ท่านที่ไม่เคยสัมผัสไม่เคยเล่นอาจจะเข้าใจว่าเป็นของเด็กเล่นจริงๆไม่ใช่เลยนะ คนเล่นที่ผู้ใหญ่ล้วนๆเลยนะครับนะเป็นกิจกรรมงานอดิเรกที่ดีเป็น hobby ที่ดีก็ เป็นงานสร้างสรรค์อย่างหนึ่งก็สนุกด้วยแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับในเชิงช่างการประกอบรถอะไรก็แล้วแต่ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นช้อปปิ้งกันดีไหม เขามีสินค้ามาลดราคาด้วยนะครับโอเคครับไป โดนไม่โดนให้ทายวันนี้นะครับประมาณนี้โอ้โหรถนี่สวย แล้วก็ บรรยากาศในงานทั่วไปก็โอเคเลยโอ้โหแต่รถคันนี้น่าโดนมากๆเลยนะครับโอเคสายตาเรามาสะดุดเข้ากับเจ้ากล่องนี้นะครับ RX7 สวยงามเลยทีเดียวเดี๋ยวแล้วน่าจะโดนแล้วล่ะโดนไม่โดนให้ทายมีแววน่าจะโดน RX7 นะครับเดี๋ยว ไปจ่ายตังค์กันนะครับ <laughs> เล่นเองเฮ้ ไม่ได้ฝากลูกฝากหลานเล่นเองนี่แหละ <laughs> โอเคจ่ายตังค์ก่อนนะครับ โดนไปเรียบร้อย สบายใจละไม่ได้ซื้อฝากลูกฝากหลานเล่นเอง โอเคครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะ ภารกิจแรกสำเร็จต่อไปก็ไปหาอะไรกินก่อนหากาแฟสักหน่อยนะ ก่อนที่เดี๋ยวเราจะมีนัดบ่ายนี้กับ VIP ท่านหนึ่งนะครับเป็นใครยังไม่บอกเฮ้มีนัด VIP ด้วยโอเค เดี๋ยวกินกาแฟก่อนนะ ได้กาแฟแล้วเดี๋ยว เราไปเดินเล่นสักพักนะครับระหว่างรอ VIP สาวสวยท่านหนึ่ง เป็นใครยังไม่บอกนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้กินกาแฟก่อนนะครับโอเคเดินเล่นรอเวลานะครับ VIP ยังไม่มา วันนี้เรา นัดสาวสวยท่านหนึ่งไว้เป็นใครกันนะเอ้ย ไม่เปิดเผยไม่เปิดเผย เพื่อนกันเพื่อนกัน เพื่อนเพื่อนน้องๆ วันนี้เดินผ่าน ร้านเครื่องดนตรีแต่เราจะไม่แวะนะครับเพราะว่านัดสาวสำคัญกว่า วันนี้ก็อยู่ที่ หน้าร้านเครื่องดนตรีนะ แต่วันนี้ไม่แวะไม่แวะ นัดสาวสำคัญกว่า ไม่ใช่ใครที่ไหนเพื่อนๆกันทั้งนั้นแหละตอนนี้เลิกคุยทั้งอำเภอแล้วก็พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นนะครับนะโอเค กินอะไรง่ายๆลองท้องก่อน เดี๋ยวมื้อใหญ่ค่อยรอเข้ามาทีเดียว ย้ำเลยว่าวันนี้ ผ่านร้านเครื่องดนตรีเราไม่แวะนะครับ นัดสาวสำคัญกว่า <laughs> เขาบอกให้เราไปรอที่ร้านพิซซ่าโอเคได้เลยเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ น้องก็บอกว่า เส้นทางที่มาฝนตกแล้วรถติดพอสมควรเลยก็จากสุขุมวิทนะเข้าใจได้ก็เดี๋ยว ไปเจอกันไปรอที่ร้านพิซซ่าเลยแล้วกันโอเคไป วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาลองไมค์ wireless นอกสถานที่ด้วยนะครับ Saramonic Blink Go U2 นะครับวันนี้ธุระเช้าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เหลือธุระบ่ายก็โอเค ตามนั้นเลยได้ สาวสวยกำลังมาจากสุขุมวิทมุ่งหน้ารามอินทรา ใจเธอมันได้ <laughs> รถติดด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรอร้านพิซซ่านะครับไป ตอนนี้เราก็อยู่ร้านพิซซ่าแล้วนะครับน้องบอกถ้าหิวก็กินอะไรรองท้องไปก่อนน่าจะอีกสักพักเพราะว่าฝนตกแล้วก็รถติดพอสมควรเลยนะครับ สาวงามกำลังฝ่าสายฝนมาจากสุขุมวิทมารามอินทราใจเธอมันได้ กินอะไรดีรองท้องก่อน ข้าวเช้ายังไม่ได้กินวันนี้เดี๋ยว ลองท้องเบาๆ ระหว่างนี้ก็ได้ ขอบคุณครับ ได้น้ำละสบาย เดินเยอะคอแห้ง กาแฟไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย <laughs> มาแล้วลองท้องกันก่อนนะครับ ลองท้องกันก่อนระหว่างรอ VIP มาเดี๋ยวก็ขอตัวกินมื้อเช้าควบมื้อเที่ยงก่อนนะครับโอเคครับโอเค VIP มาถึงแล้วนะครับ เขาขอให้ไปเจอที่ร้านกาแฟแทน ซึ่งเราก็กินพิซซ่าเสร็จพอดีเดี๋ยวเราไป ที่ร้านกาแฟนะครับอันนี้ก็เป็นโซนทามิยะที่เรามาดูโมเดลเมื่อกี้นี้ซื้อได้เรียบร้อยแล้ว1ถุงโอเค ไปร้านกาแฟ โอเค ไปดูรถทามิยะกันสนุกสนานพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็รองท้องเรียบร้อยแล้วด้วยนะ <laughs> ไม่ได้กินมื้อเช้ามาวันนี้ลองท้องซะหน่อย VIP สาวสวยของเรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเจอกันที่ร้านกาแฟ เขาขอเปลี่ยนไปเจอที่ร้านกาแฟแทนโอเค แล้วก็กำลังไปนะโอเคครับ เพื่อนๆอยากรู้ว่าสิว่าใครนัดใครวันนี้พี่มอนัดใครไม่บอกไม่บอกยังไม่บอก <laughs> หลอกให้งงเล่นๆโอเค ประมาณนี้เลย โอเคครับ มาถึงร้านกาแฟแล้วนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวก็ คงจะตัดจบวิดีโอไว้เท่านี้เพราะว่าน้องเขาขอไม่ออกสื่อนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันต่อที่บ้านนะครับสวัสดีครับ